สามแยกกวนบุญหรือสามแยกเต่างอยถนนสองสามสามเก้าหรือและถนนสองสองแปดเจ็ดรายงานฝนฟ้าอากาศวันนี้ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับฝนตกลงมาแล้วนะครับเบาๆนะครับลงเม็ดห่างๆเวลาขณะนี้ก็ สิบแปดนาฬิกานะครับ สิบนาทีนะครับวันนี้ก็เป็นวันพุธสีเขียว วันที่สิบสองมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสิบสี่ค่ำเดือน สี่ปีมะเสงนะครับตอนนี้ก็ อยู่กับช่องบอดฟื้นเดอร์นะครับก็ฝน ตอนนี้ก็เมฆ มืดครึ้มนะครับบนท้องฟ้า นะครับลมตอนนี้พัดไปทางทิศใต้ นะครับพัดไปทาง ทิศใต้นะครับความเร็วก็ ประมาณ นะครับ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับต่อชั่วโมงนะครับ นี่นะครับตอนนี้ ทางบนเขานะครับฝนก็จะตกแล้วนะครับ ห่างจาก เต่างอยสิบห้ากิโลนะครับห่างจาก เขาวงสามสิบกิโล ห่างจาก อำเภอดงหลวง ห้าสิบแปดกิโลครึ่งนะครับอำเภอดงหลวงห้าสิบแปดกิโลครึ่ง นะครับก็ตอนนี้ทางที่มองเห็นไกลๆโน้นประมาณ บนหลังเขาประมาณ สองกิโลนะครับจาก สามแยกเต่างอยไปนะครับฝนกำลัง ตกนะครับยังไม่มาถึง สามแยก เต่างอยหรือสามแยกกลบุญนะครับเพิ่งมา ลงเม็ดห่างๆนะครับลงเม็ดห่างๆนะครับยังไม่ตกแรงนะครับตอนนี้ก็ลงเม็ดห่างๆนะครับ ก็ดูบนท้องฟ้านะครับก็มืดครึ้มนะครับเมฆมืดครึ้ม นี่นะครับ มองไปหลังเขา เสียง ฝนตกบนเขาก็เริ่มดังแล้วนะครับ ดังซ่าซ่าซ่าแล้วนะครับ นี่นะครับ นะครับก็อีกหน่อยก็คงจะไหลมาถึงนะครับถึงสามแยก พรุ่งนี้ก็ถ้าฝนตกคืนนี้ก็ไม่ต้องลดพริกมะเขือนะครับ เอาน้ำฟ้านะครับน้ำฟ้า อ่า นี่นะครับ เสียงฟ้าคำราม มีลงเม็ดมาแล้วนะครับลงมาเรื่อยๆนะครับค่อยทีเข้าทีเข้านะครับสำหรับเม็ดฝน เดี๋ยวก็เข้าบ้านแล้วนะครับเนี่ย อ่านะครับเข้าบ้าน เดี๋ยวก็เข้าบ้าน รายงานอากาศนะครับจากช่องหมวดฟื้นเดอร์นะครับ นี่นะครับเสียงฝนก็คงจะได้ยินนะครับ นี่ตกแล้วนะครับ สังกะสีดังนะครับ ทางทิศเหนือนะครับมาแล้วนะครับใกล้จะถึงถึงแล้วค่อยวิ่งเข้าบ้านนะครับ มาแล้ว ถึงบ้านคนบุญแล้ว อ่าถึงสามแยกแล้วนะครับตอนนี้ หลบเข้าโรงรถแล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับเสียงดัง ดังดังซาบซ่าเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ตกแล้วนะครับตอนนี้ ตกแล้ว ตกแล้วมาถึงแล้วนะครับ หลบเข้าโรงรถแล้วนะครับตอนนี้ อ๋อมาแล้ว โอ้มาแล้วมาแล้ว ตกแล้วนะครับ ไม่ได้รดพริกมะเขือแล้ววันนี้ ตกจริงๆนะครับวันนี้ตกจริงๆ ตกอีหลีอีหลอนะครับ แหม ตกจริงๆนะครับ อันนี้ก็รายงานนะครับฝนฟ้าอากาศจากช่องบทฟื้นเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็ฝนตกแล้ว ครับตอนนี้ก็ตกแล้วนะครับฝน ฝนดิน นะครับตอนนี้ก็ไม่ได้ลดแล้วนะครับ นี่นะครับฝนตกใส่แล้ว ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ทั้งฝนทั้งลม ตอนนี้ก็หลบฝนอยู่โรงรถนะครับ ตอนนี้หลบฝนอยู่โรงรถนะครับ เสียงดังฝนนะครับ ครับ ตกแรงเข้าแรงเข้าแล้วนะครับตอนนี้ ครับคลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับรายงานฝนฟ้าอากาศนะครับจากช่องบอดเฟืนเดอร์นะครับ